เสียงอันปิดหม้อกาแฟเด้อค่ะเด้อ <laughs> วางไว้ข้างๆ มาค่ะ สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ ทางบ้านเอื้อยก็ เอ้า ตอนนี้แดดออกค่ะ ตอนนี้แดดออก เบิ่งพี่นกบินเป็นฝูงๆ <laughs> อยู่ข้างนอก มันสดชื่นเนาะค่ะเนาะ แดดออก อากาศดีค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศเย็น อากาศหนาวเย็นเนาะค่ะเนาะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ อุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ ออกไปย่างข้างนอก ก็เห็นไปหลายคนแล้วเลยค่ะ เพื่อนบ้าน พาสัตว์เลี้ยงไปยันออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ อากาศดีค่ะ อากาศดี คนก็สดชื่นแม่นบ่คะ เบิ่งแสงแดด นั่งอยู่ตรงนี้แสงแดดเข้ามาพอดีพอดี มา พ้อกันกับเอื้อยตุ๊กตากันนี่ค่ะ กาแฟดำมื้อใหม่ กาแฟดำหอมๆ ค่ะ ดื่มแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ ถ้าคนชอบดื่มกาแฟ ถ้าคนบ่ชอบดื่มก็บ่ว่ากันค่ะ น้ำชาโอลงโอเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ โอวัลติน มีหมดอะค่ะ ทุกอย่าง ชาเขียว ชาร้อน ชาเย็นเนาะค่ะเนาะ กาแฟร้อน กาแฟเย็น มีหมด ทุกอย่างค่ะ มันเยอะ ในโลกใบนี้มันเยอะ อาหารการกินมันเยอะเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเฮา ประเทศเฮาบ่ได้เป็นแต่ใดค่ะ ถ้าว่าประเทศอันที่ออกนำข่าวก็ อันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็การห้ำหั่นของอันนั้นเฮาก็บ่ว่าดอกค่ะ เพราะว่าเฮาก็ได้เบิ่ง เอื้อยก็ได้เบิ่ง แต่ว่าบางทีเบิ่งแล้วก็ เบิ่งข่าวก็บางทีก็เศร้าใจเด้อค่ะ เพราะว่ามันเกินไปเนาะค่ะเนาะ มันเป็นยุคสมัยใหม่แล้วก็ยังมีการนั้น มีการมาห้ำหั่นกันอยู่ว่างั้นเถอะ ก็บ่ว่าแต่อย่างอื่นหรอกค่ะ ทางบ้านเฮาก็เป็นแม่นบ่คะ ดีที่โชคดีที่ว่าอันผ่านมาได้ว่างั้นน่ะเนาะ บ้านเฮาก็ยัง เอื้อยก็เอาใจช่วยเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจ ฟังข่าวตลอดล่ะค่ะ บางทีก็คิดว่า บ้า ซ่างเป็นว่างั้นเถอะปะ แต่เฮาก็บ่เว้า เพราะว่ามัน อันนี้มันเป็นคลิปกินกาแฟกับเอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันแวบเข้ามานำหัวสมองเอื้อยซื่อๆ เด้อค่ะเด้อ เอื้อยบ่ได้เป็นอันพวกอัน เพิ่นเอิ้นแต่นักการเมืองอันแต่บ่ได้เป็นนะคะ ธรรมดาเป็นแม่บ้าน อ่ะ บ่ต้องเว้าเยอะค่ะ เจ้านะพะนะ อัน มันบ่แม่นอันคลิปที่เอื้อยทำเนาะค่ะเนาะ คลิปเอื้อยมันเป็นคลิปกาแฟ คลิปพามากินกาแฟ กาแฟดำหอมๆ อุ่นๆ ชื่นใจ ชื่นใจค่ะ แฟนเอ้ยก็อมยิ้ม เบิ่งคู่มื้อ <laughs> เบิ่งมันเมียตัวผู้เจ้าอัดคลิปก็อมยิ้ม คิดแล้วก็อยากหัวนะคะ อยู่กันสองคนนะ เพิ่นก็กินอาหารอยู่ เพิ่นก็น่ะคิดว่า บ้า อีนายอันนี้อัดได้คู่มื้อคู่เว็นว่างั้นเถอะ ความชอบเนาะค่ะเนาะ ความชอบมันต่างกัน ชอบคนละอย่างแม่นบ่คะ บางอย่างที่เพิ่นชอบ เอ้ยก็บ่ได้ไปยุ่งนำเพิ่นนะคะ แต่ว่าบางทีความชอบของเฮาก็อย่าหื้อมันเป็นอัน หื้อมันมาเป็นอันตัวกั้นที่ทำหื้อตัวเองบ่สบายเนาะค่ะเนาะ ช่วงใดที่เอ้ยทำได้ เอ้ยก็ทำค่ะ ถ้าช่วงใดเอ้ยทำบ่ได้ เอ้ยมีแขก เอ้ยตะเลยเยอะก็เอ้ยก็เว้นไปเด้อค่ะ เอ้ยก็บ่แม่นว่าตั้งมานั่งอัดกินก็บ่ทำค่ะ บ่ทำหื้อชีวิตครอบครัวมีปัญหาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านี่มันเป็นอันงานอดิเรกของเฮาที่ว่าทำแล้วเฮาสบายใจว่างั้นเถอะค่ะ อันนี้เว้ากรณีของเอ้ยเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาฟังแล้วเว้าบ่ถูกหูก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ บ่แม่นจักหน่อยลงคลิปไปแล้ว อันคอมเมนต์มายาวเหยียด อันจักตะเลอมีหมด อันคือไปเจอบางคลิปของหมู่บางคนเนาะ เอ้ยตุ๊กตาหรือถอยเลยว่าหั่น ก็บ่ชอบค่ะ ถ้าคอมเมนต์มาอันสิ่งบ่ดี อย่าคอมเมนต์มาหาเอ้ย ว่าตรงๆ เนาะค่ะเนาะ เอ้ยบ่มัก เพราะเอ้ยบ่ได้ไปเอ็ดตะเลอเผอ มันบ่มีแต่แนวหื้อคอมเมนต์ดอกค่ะ คลิปเอ้ยนี่มันเว้าตรงๆ ก็ถ้าบ่เว้าก็นั่งจึ้งเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟแล้วก็แล้ว ส่วนมากก็เว้าดินฟ้าอากาศ เรื่องที่ผ่านเข้ามานำชีวิตนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ เท่านั้น อย่างอื่นเอ้ยก็ไปทำงานกับแฟนเอ้ยค่ะ มื้อนี้ 3 มื้อนี้หยุด เพราะมันเป็นนั้นช่วงอันเทศกาลเนาะค่ะเนาะ อย่างอื่นเอ้ยก็ไปช่วยแฟนเอ้ยทำงานอยู่เรือ มันก็เลยบ่มีตะเลอเฮือตะเลอไปอันนั้นเยอะค่ะ เพราะว่าเฮาก็ทำงาน กลับบ้านมามันก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะ ไปหมดมื้อแล้วค่ะ ก็มีแต่ช่วงเวลาเช้าที่ว่าเอ้ยอันกินกาแฟกินข้าวเช้าก็อัดคลิปลงค่ะ แต่ว่าบางทีตอนแลงถ้ามีเวลาอัน <coughs> บ่ลืมก็อัดลงเป็นบางครั้งเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้างามๆ ก็เหลียวออกไปก็เครื่องบินขึ้น บินขึ้นฟ้า เหินฟ้าพาฝันเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ ถ้ามันเป็นสีเทาๆ นี่มันสิมองบ่เห็น <coughs> มื้อนี้ก็ตอนแลงๆ เอ้ยก็มีหมู่มากินข้าวนำเนี่ยค่ะ พุ้นล่ะค่ะ ตอนแลงบ่ายอัน 4-5 โมงแลงพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นมา อากาศดีก็เหลียวไปข้างนอกก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กาแฟหมดแล้ว ให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข โชคดีกันทุกคนนะคะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ